ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านนะคะ ดูถนนรอบพื้นที่ที่เราพาไปเมื่อกี้นะคะว่าถนนรอบพื้นที่นั้น เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่เมื่อกี้เรามาจากบ้านดงนะคะ ซึ่งได้บอกไปแล้วว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอสะเมิงนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังมาที่บ้านห้วยคอกนะคะ เราก็จะผ่านวัดสะเมิงนะคะ สมัยก่อนเรียกวัดนี้ว่าวัดห้วยคอกนะคะ นี่เรากำลังผ่านวัดสะเมิงอยู่นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็ เป็นชุมชนตลอดสองข้างทางนี้เลยนะคะ เส้นทางนี้เราจะไปไหนได้บ้างนะคะ ก็สามารถไปได้ทั้งตำบลสะเมิงเหนือ รวมถึงที่จริงไป ที่อำเภอปายได้ด้วยนะคะ แต่คนขับรถไปอำเภอปายก็จะต้อง เป็นรถที่สมบุกสมบันนิดนึงนะ รถเก๋งไปไม่ได้นะคะ ไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ทั้งตัวอำเภอสะเมิงนะคะ ก็จะมีปั๊มน้ำมันอยู่1ปั๊มนะคะ เป็นปั๊ม PT ค่ะ นี่เรากำลังใกล้จะถึง สะเมิงรีสอร์ทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะสะเมิงรีสอร์ทเพื่อทำอีกหนึ่งคลิป แล้วเราจะวนออกไปนะคะ เห็นป้ายทางหลวงแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราไปทางขวามือ เราก็จะเจอแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ พอเลี้ยวซ้ายก็จะตลบเข้ามา ที่จริงก็จะไม่ได้เป็น วงกลมนะคะ ออกจะเป็นวงรีหรือว่า เป็นคล้ายๆสนามกีฬาเลยล่ะ ถนนก็จะเป็นถนนประมาณนี้นะคะ ที่นาที่เราไปเมื่อกี้ก็จะอยู่ ด้านใน ซึ่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ใช่นะคะ ฝั่งนี้ยังเป็นพื้นที่ ที่เป็นของเอกชนอยู่ค่ะ อยากซื้อกล้วยฉาบไหม บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าบ้านป่ากล้วยค่ะ เราก็มาถึงวัดป่ากล้วยแล้วนะคะ บ้านป่ากล้วยก็จะมีสหกรณ์การเกษตรของอำเภอสะเมิงอยู่ด้วยนะคะ และหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ทำในเรื่องของกล้วยฉาบนะคะ เรียกว่ากล้วยหลายรส มีทั้งกล้วยอบกล้วยทอด และ สารพัดกล้วยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ เขาทำเป็น วิสาหกิจชุมชนนะคะ ถัดจากหมู่บ้านป่ากล้วยนะคะ ก็จะเป็น บ้านท่าศาลา ในถนนเดียวกันนี่หมู่บ้านเพียบเลยนะคะ พอถึงบ้านท่าศาลาปุ๊บเนี่ยค่ะ โซนจากด้านซ้ายของหมู่บ้านเนี้ยก็จะเป็นทุ่งนาที่มันจะเชื่อมไปถึงที่นาที่เราพาทุกท่านไปเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ก็จะมี บ้านคนก่อนนะคะ บ้านของชาวบ้านทั่วไปก่อน เดี๋ยวมีแผนให้ดูนิดนึงนะคะไปทางซ้ายหน่อย เห็นไหมคะทุกท่าน ที่ทุกท่านเห็นสีเหลืองๆทางโน้นที่เราพาทุกท่านมาตอนแรกที่เป็นต้นไม้สักอะค่ะ เมื่อกี้เราเดินอยู่ตรงโน้นเนาะ ก็ทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านท่าศาลาอย่างที่แจ้งไปในตอนแรกนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เรากำลังอยู่บนถนน บ้านท่าศาลานี้ก็จะมี เกสต์เฮาส์นะคะ มีเกสต์เฮาส์ให้ ได้พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อกี้เราเจอวัดป่ากล้วยเนาะ พอเจอวัดป่ากล้วยมาถึงหมู่บ้าน ท่าศาลาปุ๊บ เราก็จะเจอ วัดศาลา เดี๋ยวนะ เขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็จะโค้ง เราก็กำลังจะเข้าโค้ง เสมือนว่าเรากำลังแข่งรถกันอยู่ ฝั่งซ้ายหัวมุมก็จะเป็นวัดนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะมี ธุรกิจ ก็เป็นวัดชื่อวัดท่าศาลาอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีธุรกิจทั้งสินเชื่อนะคะ ทั้งธุรกิจการขายรถ แล้วก็ธุรกิจ อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ นี่เราก็จะวน พอวนครบรอบเราก็จะไปเจอตัวอำเภอ ซึ่งเป็นสถานที่ราชการนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะข้ามน้ำแม่สะเมิง ซึ่งให้ดูไปตอนที่เราเดินข้ามน้ำกัน ตอนที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ สะพานนี้ข้ามน้ำแม่สะเมิงค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ พอข้ามน้ำแม่สะเมิงมาจากทางหมู่บ้านท่าศาลา เราก็จะเจอเทศบาลตำบลสะเมิงใต้อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นธกส ของอำเภอสะเมิงค่ะ จากสะพานนะคะเราก็มาเจอย่านชุมชนแล้วค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณตลาดนะคะ ขวามือถัดไปจากตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสด ฝั่งตรงข้ามตลาดสดก็จะเป็นโรงพยาบาลสะเมิงนะคะ ซึ่งเราก็จะไปทางถ้าจะไปคือไปทางขวานี้ นะคะ ทางขวา ตอนนี้เราถึงทางแยกนะคะ ไปทางขวานะ ก็จะเจอโรงพยาบาลสะเมิง เจอตลาดสดนะคะ แต่เราจะกลับแล้วอ้อมเป็นวงกลมให้ทุกท่านดูนะคะ เนี่ยถ้าตรงไปข้างหน้านะคะ ถ้าตรงไปข้างหน้าก็อ้อมเป็นก็ไม่เรียกว่าอ้อมก็จะเป็นวงกลมนะคะ หัวมุมตรงนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอสะเมิงนะคะ ถัดไปจากที่ว่าการอำเภอสะเมิงคือสถานีตำรวจสะเมิงนะคะ นี่เรากำลังจะกลับแล้ว เราก็เจอสามแยกเรียกว่าสามแยก สามแยกสะเมิงเนี่ยค่ะ ฝั่งซ้ายก็เป็นโอท็อปสตรอเบอรี่นะคะ แล้วนี่คือจะกลับแล้ว แล้วกล้วยยังมีอยู่ไหมคะ เอาไว้คลิปต่อไปเราจะเจออะไรหรือว่าจะพาไป ที่ไหนนะคะ ค่อยเจอกันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ